เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าจากแบรนด์ WESTHUNTER เข้ามาเพิ่มนะครับ จากที่ขาดหายไปนานนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ HD-N 6-24x50 FFP นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ ตอนนี้สินค้าเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ จะเป็นเส้นเล็งแบบใหม่ล่าสุดนะครับ เส้นเล็งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งเขาสวยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ มี dot ตรงกลางนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกทีนึงนะครับ จากในกล้องจริงเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body กันเลยนะครับสำหรับกล้องเล็งตัวนี้นะครับ เป็นกล้องเล็งขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับสายล่าสายเป้านะครับเพื่อนๆ หน้าเลนส์เขาจะหน้าเลนส์ใหญ่นะครับ หน้าเลนส์50 มิลนะครับ ท่อเป็นท่อ 30 มิลนะครับ ท่อใหญ่มองง่ายสบายตานะครับ การปรับบนล่างซ้ายขวา set zero ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ แบบ set zero ได้นะครับ นี่นะครับจะมี mark มาจากโรงงานนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นแบบปรับนอกนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับนะครับ นี่นะครับ ปรับเสร็จก็กดลงแบบนี้นะครับ ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ ผมข้างบนจะเป็นตัวปรับบนล่างนะครับ ผมแล้วก็ข้างขวาจะเป็นแบบปรับซ้ายขวานะครับ ผมโอเคนะครับ ระยะการปรับซูมนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 6 เท่านะครับ ถึง 24 เท่านะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ นี่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 6 ถึง 24 เท่านะครับ การมองเห็นก็เริ่มต้นตั้งแต่นะครับ 15 เมตรนะครับ ถึงประมาณ 200 เมตรกันเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างซูมได้ไกลนะครับ ด้านหลังสามารถปรับสายตาได้นะครับ ปรับความชัดของเส้นเล็งได้นะครับ นี่นะครับจะมีบวกลบให้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ body เบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีวงแหวนให้นะครับ แบบนี้นะครับ วงแหวนสีทองนะครับ สวยมากนะครับ ตรงนี้ ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของเลข serial number ของกล้องนะครับ นี่นะครับ กล้องก็จะสวยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ปรับหลาหรือปรับโฟกัสด้านข้างนะครับ ตรงนี้เริ่มต้นตั้งแต่ 6.5 หลาเลยนะครับ สมาชิกนะครับ นี่นะครับ 6.5 หลาแล้วก็ไปที่ 500 หลาเลยนะครับ ตัวนี้ปรับหลาได้ค่อนข้างไกลนะครับ ยิงระยะไกลได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม แถมวงล้อปรับหลาให้นะครับ แบรนด์ WESTHUNTER นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งตัวจริงกันนะครับ ว่าจะสวยมากขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบขยายตามซูมแบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะขยายตามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับ มินดอทตรงกลางนะครับ นี่นะครับสมาชิก จะเป็นจุดไข่ปลานะครับ ตรงกลางนะครับ เพื่อกระสุนตกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ของแถมก็จะมีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแถมท่อลดแสงนะครับ แต่ต้องถอดแหวนตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเพื่อใส่ท่อลดแสงนะครับ จะมีแหวนเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นท่อลดแสงแถมให้นะครับ ของแถมเพิ่มเติมก็จะมีฝากระดกแบบ pop-up หัวท้ายนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์1ผืนนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ แล้วก็ ข้อมูลของกล้องนะครับ แถมให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวประแจ L นะครับ เอาไว้ขันล็อก ในส่วนของ วงล้อปรับหลานะครับ แล้วก็ จะมีขาจับรางนะครับ แบบ 11 มิลทรงสูงแถมให้นะครับ หรือท่านไหนที่ใช้แบบ 20 มิลสามารถบอกทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับ ผมเลือกได้ 1 แบบนะครับ แล้วก็จะมีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ อันนี้ทางร้านแถมให้นะครับ แล้วก็จะมี เลเซอร์นะครับ ตัวนี้เลเซอร์นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้นะครับ ทางร้านแถมให้ฟรีนะครับ สามารถปรับตั้งบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดปืนยิงปลาติดปืนลูกกรดได้นะครับ สามารถกลับรางได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ได้ทั้ง 11 มิลแล้วก็ 20 มิลเลยนะครับ โอเคนะครับ ของแถมค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 3,850 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,850 บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ ผมเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม 100 บาทนะครับผมสินค้ารับประกัน 1 เดือนนะครับ หากเสียภายใน 1 เดือนหรือ 30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับสนใจนะครับสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับ ที่สะดวกสั่งทาง Shopee ทาง Lazada นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้รีวิวนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ